สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาทำบิยานีไก่หรือข้าวหมกสไตล์อารบิกนั่นเอง และส่วนผสมมีอะไรบ้างมาดูกันเลยค่ะ จะมีข้าวบัสมาติ เซฟยาฟรัน ไก่หั่นเป็นชิ้น ขมิ้นผง มะนาวแห้ง เปลือกอบเชย มะเขือเทศ หอมแขก ขิง กระเทียม แล้วก็เนื้อมะเขือเทศ แล้วก็คำแรกคือหญ้าฝรั่น เราไปแช่น้ำแค่พอท่วมแบบนี้ก่อนนะคะ แช่น้ำทิ้งไว้เลย จากนั้นก็โขลกกระเทียมกับขิงให้ละเอียดพอหยาบแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วก็ตั้งหม้อแขกใส่น้ำมัน ใส่หอมซอยลงไปเจียวให้หอมมันเหลือง แล้วก็จะใส่ขิงใส่กระเทียมลงไปนะคะ จากนั้นก็ใส่มะนาวแห้งผ่าครึ่งเอาเม็ดออกแล้วก็ไปล้าง เอามาผัดด้วยกันให้มันหอม จากนั้นเราก็ใส่ผงอาราบิกมาซาล่าลงไป 2 ช้อนโต๊ะนะคะ อัตราส่วนก็ข้าว 1 กิโลต่อผงมาซาล่า 2 ช้อนโต๊ะ แล้วก็ผัดให้เข้ากัน แล้วก็เติมมะเขือเทศที่หั่นเต๋าไว้นะคะ แบบนี้หั่นชิ้นแบบนี้ ผัดให้เข้ากันจนมะเขือเทศเริ่มเข้าเนื้อ ก็จะเติมผงขมิ้นลงไป 1 ช้อนชา เพื่อสีสันสวยงามนะคะ ผัดให้เข้ากัน แล้วก็เติมน้ำไปประมาณครึ่งถ้วยตวง แล้วก็จะเคี่ยวให้เข้าเนื้อดีนะคะ จากนั้นก็เติมมะเขือเทศกระป๋อง เนื้อมะเขือเทศกระป๋องลงไป ผัดให้เข้ากัน ไม่ต้องเติมเยอะนะคะ ประมาณ 3 ช้อนโต๊ะ เพราะว่าถ้าเยอะมันจะแฉะ ปรุงรสด้วยเกลือ ผงปรุง เกลือประมาณ2 เกลือชมพูประมาณ 1 ช้อนโต๊ะ ผงปรุงรสประมาณ 2 ช้อนโต๊ะ ก็ใส่ผักชี เติมน้ำ น้ำทั้งหมดที่ใช้ประมาณ 1 ลิตร 1 ลิตรครึ่งนะคะ แล้วก็เคี่ยวจนมันงวดดี แล้วก็เติมผักชี ให้มีกลิ่นเพิ่มความหอม ผัดให้เข้ากัน แล้วก็เคี่ยว เคี่ยวจนส่วนผสมเข้ากันดี ใช้ไฟอ่อนเคี่ยวนะคะ ต่อไปแล้วก็มาหมักไก่ หมักไก่ด้วยเกลือชมพู ประมาณ 1 ช้อนชา แล้วก็ผงมาซาล่า 2 ช้อนชา เคล้าให้เข้ากันนะคะ คลุกเคล้าให้ทั่วจนเข้ากันดีแล้ว แล้วก็ตามด้วยผงขมิ้นอีก1ช้อนชา เพื่อเพิ่มสีสันให้ไก่มีสีเหลืองสวย คลุกให้เข้ากัน พักไว้แล้วก็เราเอาไปทอด ทอดแค่พอตึงๆเท่านั้นเองค่ะ ไป เรามาทอดมันฝรั่งกันเลยค่ะ ทอดให้มันฝรั่งสีเหลืองสวยเลย แล้วก็ทอดไก่แค่พอตึงๆนะคะ แบบนี้ พอทอดได้ที่แล้วทั้งไก่และมันฝรั่ง เราจะนำมาใส่ในแกงซาโลน่า ก็เคี่ยวให้ไก่เข้าเนื้อดีประมาณ 20 นาทีขึ้นไปนะคะ แบบนี้นะคะ แล้วก็ตามด้วยมันฝรั่งทีหลัง เพราะว่าเดี๋ยวมันจะเละ แค่คลุกเคล้าให้เข้ากัน แล้วก็ปิดไฟไว้ได้เลย อันนี้ก็ได้แกงซาโลน่าแล้วนะคะ ก็ถ้าจะทานเป็นแกงกับแผ่นแป้ง เช่นแผ่นโรตีแป้งนานก็ทานได้เลย สามารถเติมผักต่างๆ เติมโยเกิร์ตลงไปได้ ตามชอบเลยค่ะ มาดามบอกมาแบบนี้นะคะ ขั้นตอนต่อไปต้มน้ำ สำหรับต้มข้าว ใส่เปลือกอบเชย เกลือชมพู ต้มน้ำให้เดือดใส่ข้าวลงไป ข้าวนี้เราเอาไปแช่น้ำ ก็ล้างแล้วก็แช่น้ำไว้ประมาณ 20 นาทีไม่ต้องซาวนะคะ เดี๋ยวข้าวหัก ก็เราเอามาต้ม แบบนี้ พอข้าวสุกได้ที่ ในที่นี้คือจะไม่ต้องสุกมาก ก็คือเป็นตากบก็ปิดไฟเทน้ำออก ให้สะเด็ดน้ำได้เลยนะคะ เป็นตากบได้ที่แล้วเราก็เทข้าวใส่กระชอนนะ เอาน้ำทิ้งไปเลย แล้วก็แบ่งข้าวเป็น2ส่วนกะแบ่งข้าวเป็น2ส่วน เพราะว่าเราจะทำข้าวเป็น2ชั้น ก็คือส่วนชั้นเป็นฐาน แล้วก็ตรงกลางจะเป็นแกงซาโลน่ากับไก่ แล้วก็โปะด้วยข้าวชั้นบนอีกทีหนึ่งนั่นเองค่ะ หม้อที่ใช้หุงข้าวก็เลือกเป็นหม้อขนาดใหญ่ที่ให้มันพอดีกับปริมาณข้าวที่จะฟูขึ้นหม้อ เพราะว่าข้าวบาสมาติเนี่ยเวลาสุก
มันบานอ่ะ
มันจะขึ้นหม้อไม่เหมือนมันข้าวหอมมะลิที่จะไม่ค่อยขึ้นหม้อเท่าไหร่นะคะ เพราะฉะนั้นต้อง
ขี้เกียจตักเทเลย
ปริมาณให้พอดี นี้เราก็จะตัก
ไปนู่นไป
เม็ดสวยเนาะ
แกงซาโลน่าลงไปเป็นชั้นที่ 2โปะ
เม็ดสวยหนักนะคะแม่
ก็เอาฝาเออนี่เออ
ลงไปบนข้าวเลยนะคะ
ไม่คนนะ
ให้ทั่วแบบนี้เลย เราก็จะเกลี่ยแกงให้ ทั่ว ข้าวชั้นล่าง
เอาข้าวมา
เกลี่ยให้ทั่วเลยจ้า เสร็จแล้วเราก็เอาข้าวที่เหลือ ใส่โปะข้างบนเลยนะคะ ใส่ทับลงไปข้างบนนั้นเลย นำ น้ำหญ้าฟั่น เทลงไปข้างบนแบบนี้เลยค่ะ ให้หมด อันนี้ก็คือเป็นสีเหลืองของหญ้าฟั่น ก็จะมีกลิ่นหอมเฉพาะ ขาดไม่ได้เลย ถ้าไม่มีจริงๆก็จะใช้สีผสมอาหารนะคะ ทำแบบนี้ แล้วก็โรยด้วยสะระแหน่ สะระแหน่ก็คือถ้ามีเยอะก็สามารถใส่ลงไปในชั้นของแกงชะโลน่า แล้วก็อีกทีหนึ่งได้เช่นเดียวกัน ใบกะวานเช่นเดียวกัน แต่วันนี้ไม่ได้ใส่นะคะ มาดามบอกว่าถ้ามีก็ใส่ลงไปก็ได้นะคะ ปิดฝาแล้วก็หาภาชนะหนักๆทับบนปากฝาหม้อนะคะ เพื่อไม่ให้ไอน้ำออก ถ้าเป็นคนอาหรับิกมาดามบอกว่าเขาก็จะทำแผ่นแป้งปิดรูหม้อไว้ไม่ให้ไอน้ำออกเวลาหุงข้าวก็จะ สวยหอม ก็จะใช้เวลาประมาณ 20 นาทีนะคะ ไฟอ่อน ตักข้าวนะคะ ให้แซะขึ้นมา มาดามบอกว่าให้แซะขึ้นมา จากข้างล่างขึ้นข้างบนแบบนี้นะคะ ข้าวก็จะได้ออกมาเป็นชั้น 3 ชั้นเลย เนี่ยค่ะ โอ้ น่าทานมาก หอมมาก ข้าวนิ่ม หอมเครื่องเทศ เข้าเครื่องสุดๆ แล้วก็มีกลิ่นหอมของหญ้าฟั่น ด้วยนะคะ หอมกลิ่นสะระแหน่นิดๆ ขอบคุณสูตรดีๆจากมาดามสุนีนะคะ สามารถลองทำตามกันได้เลย ขอบคุณที่ติดตามชมนะคะ สูตรชาวอารบิกแท้ๆจากดูไบนะคะ สูตรนี้ใครชอบอาหารอารบิกหรือว่าข้าวหมก ก็ลองทำกันได้ อันนี้ก็จะแตกต่างจากข้าวหมกไก่ที่เราเคยทานที่เมืองไทย ใครชอบข้าวแนวนี้ลองทำกันเลยจ้า รสชาติของตำรับนี้นะคะ ก็จะรสเค็มนิดๆ เปรี้ยวจากมะนาวแห้ง เปรี้ยวอมหวานจากมะเขือเทศ ข้าวก็จะมีความนุ่มร่วนๆลงตัวเลยทีเดียวค่ะ